สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ เก้า กับ ห้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ด เจ็ดเก้า ซื้อหันเอาเด้อ ห้าหนึ่ง ห้า เจ็ดห้าเก้า มันจะเป็นเลขคี่เนาะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ถ้าไม่งั้นก็จับไขว้เอา เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ถ้าไม่ชอบจับคู่แบบนี้ก็ไปกลับเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ถูกสามตัวตรงๆเด้อ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ อีกช่องหนึ่งมันจะต่างกันเฉพาะเลขห้ากับเลขสามเด้อ อันนี้เป็นห้า อีกช่องหนึ่งเป็นเลขสาม ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ